สาธุเด้อเทพเจ้าให้อุ้มอ่านพระคาถา ขอให้ลงมาเทียมเหลี่ยมงำข้าน้อย ของคอยถ้าโพธิ์ไทรอยากสนฮ่ม เอาให้สมมาตรมุ่งตนข้าสิว่าไป อาศัยเจ้าคุณโนผู้เกิดก่อน ผู้เพิ่นสอนสั่งให้เห็นฟ้าก่อนกัน คืนวันมื้อถือคุณเป็นใหญ่ คือจั่งสนฮ่มไม้ใบกว้างให้อยู่เย็น อันก็สิได้เอิ้นเอาขวัญนะติ พี่น้องผู้ป่วยก็มีเนาะ นางน้อยที่อยู่ละวัด ฟังเสียงยายสิเอิ้นขวัญมาให้เด้อ สุคนล่ะ ผู้ใดอยู่นี่ก็ให้มาหมด มีขวัญสุคนล่ะ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าหนีจากบ้านนานวันบ่ได้ต่าว ขวัญเจ้าหนีจากบ้านนานมื้อบ่ต่าวมา ขอให้เทพาไทยองค์อินทร์ลิงลำ เจ้าผู้คำปันตื้อไปลี้อยู่วางใด หรือไปสนฮ่มไม้ให้ฝนหัวหำหัว ตนตัวตาและยายได้ห่างวังหนีบ้าน ไกลสถานห้องเฮือนซานบ่อนเคยอยู่ ให้เจ้าคิดทำฮู้คืนบ้านเก่าหลัง เจ้าอย่าหวังไปหน้าให้คืนมาของเก่า ข้อยสิเอิ้นเฮียกเจ้าขวัญหล้าให้ต่าวมา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไป <coughs> ขวัญเจ้าไปอยู่สนหญ้าแฝกกอหนาก็ให้มา ขวัญเจ้าไปอยู่สนหญ้าคากอที ขวัญเจ้าไปอยู่ลี้ในถ้ำส่องบ่เห็น ขวัญเจ้าไปหาเล่นลืมคาวบัดย้ายย่าง ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นลืมย้ายบัดย่างเดิน ได้ยินเสียงข้อยเฮียกเอิ้น ขวัญเจ้าอย่าอยู่ดน ไปหนกำทางใดให้เจ้าต่าว รีบฟังฟ้าวยามข้อยเฮียกหา เจ้าผู้มาลาสอยเที่ยว เที่ยวทั่วพ้อยเดินภาคถิ่น ได้ยินนกเขาฮ้องทางหน้าเจ้าอย่าไป เลไลห้องทางหลังให้คิดทำ ค่ำมืดขึ้นตะเว็นคอยให้คอยมา มาฮอดท่งไฮ่เจ้าอย่าคา มาฮอดท่งนาเจ้าอย่าข้อง ผยองโตมายองยอง เข้าสู่ห้องเฮียนเจ้าเล่าเซา ข้อยสิผูกพันมือเจ้าไว้ 3,000 มื้อบ่ให้หนี ข้อยสิผูกพันแขนเจ้าไว้ 3,000 ปีบ่ให้ห่วง ขึ้นโคกสูงลงท่งกว้าง ใจเจ้าให้ชื่นบาน ขออย่ามีมารฮ้ายมาผจญจำจาก ภูมิภาคพื้นผืนนี้ให้อยู่ดี อย่าสะมีภัยต้องโรคามาบังเบียด ให้เจ้าสุขอยู่ล้วนยามเช้าค่ำแลง ให้มีแฮงแข็งกล้าไปมาไวว่อง คันเจ็บตาและปวดท้องอย่ามาต้องห่างคิง หวัดหรือไข้ไอกะยืออย่ามาพา ตั้งแต่นี้ไปหน้าให้อยู่ดีสาเด้อ